สวัสดีค่ะ เจ้าขานะคะ จากวิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคมค่ะ วันนี้นะคะ เจ้าขาจะพาไปเรียนรู้นอกห้องเรียน อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเราไปที่ไหนกัน แอบกระซิบนะคะว่าวันนี้สนุกมากบอกเลย
ONE Championship
เย้ สวัสดีค่ะพี่เอก
สวัสดีครับ
พี่เอกช่วยแนะนำตัวให้หนูหน่อยนิดนึง
เดี๋ยวขา อาจารย์ชื่อดร.เอกพจน์ กงกระเรียนนะครับหัวหน้าหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมืองวิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคม
โอ้โห จัดเต็มมากเลยนะคะพี่
ยาวหน่อย
ยาวเนาะ
ยังกับหัวข้อวิจัย
<laughs> หนูอยากรู้ว่าวิทยาลัยผู้นำของเราเนี่ยค่ะ ถ้าเราเพิ่งรู้ว่ามีการเปลี่ยนชื่อ แล้วมันต่างจากอันเดิมยังไง แล้วอันใหม่มันเป็นยังไงอะไรยังไงคะพี่เอก
อันเดิมเนี่ยคือวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมีคนแนะนำว่ามันไม่ชัด
อืม
อะไรนวัตกรรมสังคมเรียนเกี่ยวกับไอทีเหรอเป็นนวัตกรรมเราเรียนเกี่ยวกับผู้นำความเป็นผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมืองเราเลยเปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคมเลยชัดๆไปเลยว่าเราเรียนเราจัดการเรียนการสอนเราเรียนเพื่อให้นักศึกษาเราเนี่ยเป็นผู้นำในทุกมิติทั้งสังคมทั้งธุรกิจทั้งการเมืองเปลี่ยนให้มันชัดขึ้นเหมือนกันเถอะอย่างวันนี้เราจะไปที่สนามมวยลุมพินีเนี่ยเราจะพาไปดูธุรกิจมวยเนี่ย
อืม
ที่กำลังโด่งดังตอนนี้ซึ่งราคาค่าตั๋วอะไรแพงมากตอนนี้เราจะไปดูว่าเขามีการ management ยังไงเขาจัดการยังไงแล้วคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเราอาจจะได้เจอเขานะวันนี้
ไปดูว่าเขาแบบบริหารจัดการยังไงดูว่ามวยนี่มีคู่เอกคู่ชกคู่ไหนบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่เอก
ใช่ ทำไมเขาถ่ายทอดไปหลายร้อยประเทศอ่ะเขาทำได้ยังไงเราไปดูธุรกิจตรงนี้วันนี้เราจะไปที่สนามมวยลุมพินีกัน
ถ่ายทอดสด
ONE Championship เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่สนามมวยลุมพินีวันนี้
เดี๋ยวเราไปกันเลย
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะอาจา
สวัสดีครับ
รย์ฟ้าลั่นนะคะ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ฟ้าลั่นกระสังนะครับอยู่วิทยาลัยผู้นำนะครับและนวัตกรรมสังคมนะครับ
วันนี้นะคะเจ้าขามีคำถามอยากถามอาจารย์โดยเฉพาะเลยว่าธุรกิจมวยอันนี้มันเกี่ยวอะไรกับวิทยาลัยผู้นำนวัตกรรมสังคมยังไงอะคะ
อ๋อครับอย่างนี้ฮะตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามวยไทยเนี่ยมันเป็นสื่อกีฬาระดับโลกแล้วก็เรื่องของธุรกิจมวยไทยเนี่ยถือว่าทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับวันนี้เนี่ยผมพามาชมรายการ ONE Championship เป็นรายการระดับโลกเป็นรายการใหญ่มากและเป็นสื่อโฆษณาด้านกีฬาถือว่าดีที่สุดในโลกและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากเพราะว่าถ่ายทอดไปทั้งหมด190กว่าประเทศทั่วโลก
190 กว่าประเทศทั่วโลก
ประเทศทั่วโลก แล้วคนติดตามเนี่ย500 ล้านกว่าคน รายการนี้ ONE Championship
ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะอาจารย์
ถูกต้องครับแล้วก็เป็นฐานใหญ่ที่อยู่ในเมืองไทย
ค่ะ
ทีนี้พานักศึกษาวิทยาลัยผู้นำเนี่ยมาชมการแข่งขันแล้วได้อะไร
ใช่ได้อะไรคะอาจารย์
โอ้โหผมบอกเลยว่าสิ่งที่เด็กได้ก็คือว่าเขาเรียกว่า vision วิสัยทัศน์แล้วมองเห็นเรื่องของการตลาด marketing นะครับแล้วก็สิ่งที่รายการใหญ่ๆเนี่ยเขาทำแล้วมีอะไรฉะนั้นเนี่ยเด็กๆหลายๆคนก็อาจจะมีแรงบันดาลใจนะครับอยากที่จะทำธุรกิจต่างๆได้
ค่ะ
นี่แหละคือความยิ่งใหญ่ที่ประเทศไทยเรามีก็คือมวยไทยมรดกไทยมรดกโลกโดยสื่อกีฬาระดับโลก
ONE Championship
แชมเปี้ยนชิพ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้มางาน แต่ว่าทุกอย่างคือจัดการได้ดีมากๆเลย ทุกอย่างยิ่งใหญ่มากๆค่ะ
ค่ะขอ3คำค่ะ
สนุกมากมาก
ค่ะ
มันมากสนุกมากครับวันนี้ ถ้าน้องๆอยากได้ประสบการณ์แบบนี้นอกห้องเรียนให้น้องๆเข้าวิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคมครับ
สวัสดีค่ะพี่ระยา
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เปิดบ้านให้เด็กม.รังสิตนะคะได้มาเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เราได้เปิดโอกาสให้นักศึกษาม.รังสิตนะคะ ได้เข้ามาศึกษามาชมมวย เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้ค่ะ ดูการกีฬาเป็นการ entertain นะคะ แล้วก็เด็กๆมีความสนุกสนานค่ะ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้พวกเขาได้เห็นกีฬาที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยค่ะ ซึ่งมีรายการของเราได้ให้โอกาสนักศึกษาเหล่านี้ได้เข้ามาชมดูงานค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ทองพูน
สวัสดีครับ
การชกครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็สนุกครับอยู่บนเวทีเราก็ได้ลุ้นอยู่ตลอดเวลาครับ
พี่เนี่ยมีการเตรียมตัวกี่วันยังไงบ้างคะหนักไหมคะ
เดือนครึ่งครับก็ซ้อมหนักทุกวันเลยครับ
อยากฝากถึงคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับมวยยังไงบ้างคะ
ผมว่ามันดีครับอย่างแรกเลยคือได้ออกกำลังกายแล้วอย่างที่สองก็คือสามารถสร้างอาชีพได้ตั้งแต่เด็กเลยเป็นการฝึกฝนตัวเองฝึกฝนวินัยอะไรเงี้ยใช่
ถือว่าดีเลยนะคะเป็นคำแนะนำจากพี่ทองพูนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือประสบการณ์เรียนรู้นอกห้องเรียนถือเป็นหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ธุรกิจที่สร้างเม็ดเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประเทศไทยได้อย่างมหาศาลเลยนะคะถ้าอยากมีประสบการณ์ดีๆแบบเจ้าขาแบบนี้มาพบกับเจ้าขาได้ที่วิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบาย